คือเรื่องของ ประกันนะครับก็คงมีสองเรื่องคือประกันชีวิตกับเรื่องของประกันวินาศภัยนะครับ ซึ่งธุรกิจประกันภัยของเรานั้นเนี่ยก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลากว่า สิบห้า ปีนะครับก็มีความเข้มแข็งแล้วก็เจริญเติบโตนะครับส่วนที่ผลกระทบในเรื่องของประกันเจอจ่ายจบซึ่งอันนี้ทางคณะกรรมการคปภ.ก็ได้นำเสนอแนะนโยบายในเรื่องของการกำกับดูแลซึ่งก็ได้มีการให้ปิดกิจการไปสองบริษัทแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นผลต่อเนื่องแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยในส่วนที่เหลือนั้นก็อยู่ในการกำกับดูแลของคณะกรรมการคปภ.นะครับก็ยัง อยู่ในระหว่างของการประสานงานอยู่กับทางบริษัทอยู่นะครับที่เขาจะขอคืนใบอนุญาตนะครับอันนี้ก็มีเงื่อนไขต่างๆที่กำหนดโดยคณะกรรมการอยู่นะครับ เพราะถ้าถามว่ามีความเชื่อมั่นไหมผมเชื่อว่าในเรื่องของภาคประกันภัยนั้นมีทั้งบริษัทใหญ่บริษัทกลางและบริษัทขนาดเล็กนั้นในทั้งระบบนั้นทางคปภ.สำนักงานคปภ.ก็ได้มีการทดสอบในเรื่องของความเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลานะครับดูทั้งในเรื่องของเงินสำรองต่างๆดูในเรื่องของขีดความสามารถในการที่จะรองรับในเรื่องของวิกฤตต่างๆและโดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับอยากจะให้ความเชื่อมั่นกับในเรื่องของธุรกิจประกันภัยนะครับคิดว่ายังมีความเชื่อมั่นอยู่ครับไม่มีปัญหาแล้วก็เงื่อนไขต่างๆก็ได้มีการกำหนดไว้อย่างรัดกุมนะครับ ซึ่ง หลักการที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ได้ให้นโยบายไปคือว่าหลักการของการคุ้มครองการคุ้มครองผู้เอาประกันนะครับนั่นคือหลักการที่สำคัญสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ตามถ้าเป็นกรณีที่มีการสั่งปิดนั้นก็เป็นภาระหน้าที่ของกองทุนนะครับกองทุนที่จะต้องดูแลต่อไปนะครับ ในส่วนที่การขอใบอนุญาตก็การขอคืนใบอนุญาตก็เช่นเดียวกันนะครับ หลักการเดียวกันก็คือคุ้มครองผู้เอาประกันเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะพิจารณาในเรื่องของการคืนใบอนุญาตนั้นเนี่ย ทางบริษัทนั้นจะต้องดำเนินการให้ครบถ้วนให้ครบถ้วนตามเงื่อนไขที่กำหนด เช่นในเรื่องของ ผู้ที่เอาประกันนะครับที่ต้องการคืนประกัน หรือว่าผู้ที่ไม่ต้องการคืนนั้นต้องได้รับการดูแลอย่างเต็มที่นะครับนั่นคือหลักการที่สำคัญครับ
แล้วก็มีการประชุมร่วมกับทางบริษัท อาคเนย์แล้วก็ที่ปรึกษาของบริษัทหลายครั้งนะแล้วก็มีการ ขออนุญาตนะครับเพื่อที่จะ มีการโอนกรมธรรม์ที่เป็นนอนโควิดเนี่ย ไปให้กับบริษัทที่เขามีคอนแทคนะครับก็จะเป็นบริษัท ประกันวินาศภัยนะฮะแล้วก็ มีเรื่องของการสื่อสารกับผู้เอาประกันภัยในการที่จะให้ผู้เอาประกันภัยนั้นสามารถที่จะบอกเลิกกรมธรรม์ด้วยความยินยอมเองและบริษัทก็จะคืนเบี้ยประกันภัยเต็มจำนวนนะครับก็ทราบจากทางบริษัทว่ามีผู้เอาประกันภัยเนี่ยติดต่อเพื่อที่จะเข้าไปในระบบเนี่ยประมาณ แปดเก้า แสนคนนะครับแต่ว่าที่มีการโอนเงินเข้าไปเนี่ยก็คือประมาณ สามแสน กว่ากว่าคนนะครับคปภ.ก็ได้มีการประชุมร่วมกันนะครับแล้วก็ระยะเวลาก็จะได้แนะนำบริษัทว่าถ้าเป็นไปได้ควรจะขยายระยะเวลาเพื่อพี่น้องประชาชนที่บางคนอาจจะไม่สะดวกเข้าไปในระบบบางคนอยากจะอยากจะได้เบี้ยคืนแต่ว่าเข้าระบบไม่ได้เพราะบริษัทเปิดแค่เจ็ดวันก็มีเสียงสะท้อนมาว่าน่าจะขยายระยะเวลาซึ่ง ใน ปลายเดือนนี้ นะฮะก็จะมีการประชุมบอร์ดคปภ.เดี๋ยวเราก็จะดูว่า มีความคืบหน้าอย่างไรพอที่จะเสนอเรื่องเข้าไปที่คปภ.ได้หรือไม่นะครับแต่ว่าขอย้ำว่า หลักสูงสุดที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือพิทักษ์ประโยชน์ของผู้ประกันภัยและผู้มีส่วนได้เสียครับ คือเราได้บอกว่าถ้าสมมุติเงื่อนไขมันยังไม่ครบนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะคืน ใบอนุญาตได้เขาก็จะต้องรับผิดชอบ ในส่วนของเรื่องของเคลมที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เชื่อว่าบริษัทเขาก็คงจะเร่ง นะครับดำเนินการ